รถครอบครัว7ที่นั่ง TOYOTA FORTUNER รถปี 2016 เข้าแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเณเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เณเน่อยู่กับ TOYOTA FORTUNER รถปี 2016 นะคะ หน้าสวยๆเลยทุกคนได้เป็นสีบอลเทาได้ด้วยนะคะ เข้าได้กับทุกคนเลยเณเน่ให้ดูนะ ตั้งแต่กระจังหน้าด้านหน้ากันเลยค่ะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เข้ามาก็คือพาดูเลยนะ คันนี้นะคะ กระจังหน้านะจ๊ะเป็นโครเมียมนะคะ ตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daylight มีมาให้ครบนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เลยจ้า มาดูที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นแม็กอลอยจาก toyota เลยนะ ส่วนยางนะคะ เดี๋ยวเณเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะ นอกจากลูกค้านะคะ ที่จองกับเณเน่จะได้ยางใหม่แล้ว เดี๋ยวได้ฟิล์มใหม่ด้วยค่ะ รอบคัน ให้ดูสีรอบคันนะคะ สีสวยๆเลยนะ ลูกค้าจ๋าและคันนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ตัดด้วยสีดำที่อยู่ด้านล่างนะคะสำหรับคันนี้ สีเป็นสีบอลเทาแบบนี้เลย ด้านข้างมีบันไดมาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเณเน่จะเปิดให้ดูด้านในแบบคร่าวๆทุกคน นี่นะจ๊ะ ด้านในคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆเลย หน้าจอมีมาให้ครบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ ใครที่ชื่นชอบรถครอบครัวนะคะ ต้องมาจับมาจองนะ พลาดไม่ได้เลยเณเน่บอกเลยนะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ มาดูกันในส่วนของตอนที่ 2 ค่ะ นี่เณเน่แอบเปิดให้ดูนะคะ ให้ดูรอยอาร์คจากโรงงานนะทุกคน ให้ดูเพื่ออะไร เพื่อยืนยันกับลูกค้าว่ารถที่ร้านนะจ๊ะเข้ามาสวยๆเลยค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแบบนี้ขายแบบนี้ให้เห็นกันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเณเน่ล้างทำความสะอาดเนาะเพราะว่าคันนี้นะคะ น้องเพิ่งเข้ามารอล้างอยู่นะจ๊ะ เราก็เลยมาบุกก่อนเลยค่ะ นี่ให้ดูสีรอบคันนะคะ คันนี้นะคะมีสปอยเลอร์ด้านบนมาให้นะคะ แล้วก็นี่จ้ะไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ระบบการไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูด้านหลังให้ดูด้วย กล้องมองหลังมีมาให้นะ เมื่อกี้ลืมพาดูนะ เปิดผ่านตาพอดีนะคะ นี่แอบพับเบาะนะคะ ตอนที่ 3 ขึ้นให้นะคะ เกี่ยวไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครขนสัมภาระขนของนะ ไม่ได้มีคนนั่งอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือวางของได้เยอะเลยนะคะ ขออนุญาตปิดจ้า พาดูรอบคันสักนิดนึง เดี๋ยวจะพาดูฝั่งนี้นะคะ เดินตามมาทุกคนอาจจะเดินยากนิดนึงนะคะ ช่วงนี้รถเข้าใหม่เยอะเนาะ นี่จ้ะ มาดูในส่วนของคนขับค่ะ เกียร์ออโต้เน่บอกแล้วเนาะ ตอนนี้เรามาดูกันที่พวงมาลัยค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power และ multi function นะคะ เบาะของคนขับนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ ลูกค้าจ๋าจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มาคู่กับ push start กุญแจ smart keyless นะจ๊ะสำหรับคันนี้อ่ะให้ดูเกียร์กันแบบใกล้ๆ ใครที่อยากพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ แล้วไม่อยากเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยขานะคะ คันนี้ได้เลยเน่แนะนำนะ เดี๋ยวขออนุญาตหนีไปเปิดห้องเครื่องก่อนค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูเครื่องนะจ๊ะ ให้ดูด้านในของขาวด้านในห้องเครื่อง นี่จ้ะ คันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ อย่างที่เนเน่บอกนะคะ เดี๋ยวสปาห้องเครื่องให้นะคะ แผ่นเพจนะคะ ยังอยู่สติกเกอร์มอกยังอยู่นะ รอย mark รอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่เลย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ รวมถึงตัวกรองตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูแลให้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นใครที่สนใจคันนี้รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะ ช่องทางการติดต่อเนเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรไลน์นะคะ สะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางนั้นได้เลย เดี๋ยวเนเน่นะคะ โทรหาทันทีเลยลูกค้า และใครนะคะที่เข้ามาที่หน้าร้านแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โลเพราะช่วงเดือนนี้เนเน่มีโปรโมชั่นพิเศษให้ แต่เป็นอะไรนั้นขออุบไว้ก่อนให้เฉพาะลูกค้าที่แจ้งว่ามาหาเนเน่เท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ 899,000 บาท รถปี 2016 วันนี้ใครที่อยากได้รีบเลยค่ะ รีบยกหูโทรเข้ามาหาเนเน่เลย เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆ แบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ